แฟนของวรุตานี่ล่ะคะเขาก็ติดใจของทานเล่นอย่างหนึ่งค่ะ แล้วของทานเล่นนั้นนะคะก็จะมี ก็เรียกว่าซอสสีดำๆมาให้ด้วย เป็นอะไรที่ติดใจสิบปีผ่านไปก็ยังติดใจไม่ห่างหาย สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้มีเรื่องจะมานินทาสามีค่ะ เขาเป็นคนที่ ติดใจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็เปลี่ยนใจไม่ได้เลยละค่ะ เพราะว่าเขาจะติดใจเวลาเขาไปเที่ยวพัทยานะคะ แล้วก็เราก็คงจะนึกภาพออกนะคะ ว่าจะมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายของอยู่ทั่วไปแล้วค่ะ เราสามารถหาซื้อได้แทบทุกอย่างเลยละค่ะ ตั้งแต่ของคาวไปถึงของหวานจนถึงของทานเล่นเลยละค่ะ แล้วก็แฟนของวรุตานี่ละค่ะ เขาก็ติดใจของทานเล่นอย่างหนึ่งค่ะ แล้วของทานเล่นนั้นนะคะ ก็จะมี ก็เรียกว่าซอสสีดำๆมาให้ด้วย เป็นอะไรที่ติดใจสิบปีผ่านไปก็ยังติดใจไม่ห่างหาย วรุตาก็พยายามที่จะให้เขาใช้อย่างอื่นแทน เขาก็ไม่ยอมค่ะ เป็นอะไรที่วรุตาก็เลยถึงจุดที่บอกว่าอ๋อ โอเค ตามใจเธอแล้วกัน วันนี้วรุตาก็อยากจะมา โชว์ให้กับเพื่อนๆดูนะคะว่าสิ่งนั้นที่แฟนของวรุตาที่ติดใจไม่รู้ลืมที่พัทยานั้นคืออะไรค่ะ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มที่เขามาพร้อมกับซอสสีดำๆนั่นแหละค่ะ เวลาวรุตาต้มไข่เนี่ยนะคะ เขาจะร้องเรียกหาแต่ซอสสีดำๆตัวนั้นตัวเดียว วรุตาก็พยายามที่จะให้เขาใช้เกลือแทน เขาบอกว่าเขาไม่เอาเกลือ เขาจะเอาสิ่งนี้สิ่งเดียว สิ่งนั้นนั่นก็คือ ซอสของแม็กกี้ค่ะ แม็กกี้เขาร้องเรียกหาแม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้อย่างเดียว เกลือ ไม่เอา เกลือไม่เอา เอาแม็กกี้ เกลือไม่เอา เอาแม็กกี้ จนสุดท้าย ก็เลยต้องไปซื้อแม็กกี้มาให้เขาเวลาที่เขาจะทานไข่ต้ม สิ่งที่จะจิ้มลงไปในไข่ต้มนั่นก็คือซอสแม็กกี้อย่างเดียวค่ะ วรุตาก็เลยอ่อนอกอ่อนใจไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดของเขาได้ เพราะว่าเขาติดใจในรสชาติของซอสแม็กกี้ซะแล้วค่ะ วันนี้วรุตาก็จะมาลองชิมกับไข่ต้มกับซอสแม็กกี้ดูสิคะว่ารสชาติก็จะเด็ดจะแซ่บขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เคยนึกภาพออกนะคะ เวลาเราไปเที่ยวตามชายทะเลต่างๆ ก็จะมีแม่ค้ามาขายของของทอดของผัดของเผ็ดหรือไข่ต้มถั่วต้มสารพัดแบบ นี่ล่ะค่ะ จะมาพร้อมกับไข่ต้มแล้วก็แม็กกี้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองชิมด้วยกันนะคะ ซอสแม็กกี้กับไข่ต้มค่ะ เป็นอะไรที่เปลี่ยนใจยาก สิบ กว่าปีที่ผ่านมาวรุตาพยายามที่จะไม่ ไม่ให้เขา แบบใช้เกลือแทน แต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนใจเขาได้เลย ซอสแม็กกี้จิ้มแล้วนะคะ วรุตาชิม อืม อืม เดี๋ยววรุตาเปรียบเทียบกับใส่เกลือนะคะ ว่ารสชาติสองตัวนี้จะต่างกันแบบไหน ทำไมแฟนถึงรุตา ไม่ยอมเปลี่ยนใจมาใช้เกลือสักที อืม วรุตารู้แล้วล่ะค่ะ ว่าทำไมแฟนของวรุตาถึงติดใจ แม็กกี้ ไม่ชอบเกลือ เป็นเพราะว่าตัวของแม็กกี้เองนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอม แล้วรสชาติมันกลมกล่อม ส่วนเกลือนี้นะคะ ก็จะมีแค่รสชาติแห่งความเค็มเท่านั้นเอง แม็กกี้ก็จะมี กลิ่นหอม ชวนให้น่าลิ้มลองด้วยล่ะค่ะ แล้วก็หยดลงไปเป็นแค่หยดสองหยดก็สามารถที่จะทำให้อาหารชิ้นนั้นมีรสชาติที่น่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ วรุตาขอหยดอีกหน่อยนะคะ แม็กกี้ค่ะ อืม ก็เลยรู้แล้วล่ะค่ะว่า ทำไม แฟนของวรุตาถึงได้ติดใจ แม็กกี้เสียเหลือเกินต้องมีแม็กกี้ติดไว้กับบ้านนะคะ เวลาต้มไข่แล้วแฟนของวรุตาก็จะร้องเรียกหาแต่แม็กกี้แม็กกี้อย่างอื่นไม่เอาเลยค่ะ วันนี้ วรุตาก็เลยได้รู้คำตอบแล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงต้องเป็นแม็กกี้อย่างเดียวเท่านั้น จะกินไข่ต้มทั้งทีต้องมีแม็กกี้อยู่ข้างเคียง โอเคค่ะ วันนี้วรุตามาเผยความลับของแฟนวรุตาให้กับเพื่อนๆฟังนะคะว่าทานไก่ต้มแต่ละทีต้องมีแม็กกี้เป็นของข้างตัว โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ และรสชาติของเขาก็บอกได้เลยนะคะว่ากลมกล่อมและก็หอมด้วยนะคะ ติดใจ คนไทยก็ติดใจฝรั่งก็ติดใจค่ะ แม็กกี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปทานไข่ต้มกับแม็กกี้ก่อนค่ะ ไข่ต้มกับแม็กกี้ ไข่ต้มกับแม็กกี้ก่อนค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยววรุตาไปกินไข่ต้มกับแม็กกี้ก่อนนะ ไข่ต้มกับแม็กกี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย